ฝันเห็นศัตรูกินไอศครีม ฝันเห็นศัตรูกินไอติมหรือกินไอศครีมเนี่ยแปลว่า คนที่คิดร้ายคุณจะพ่ายแพ้ เป็นจังหวะที่พวกเขาจะต้องชดใช้กรรมเก่า พวกเขาจะมีปัญหาทางด้านการเงิน มีความวิตกกังวล อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นศัตรูกับคุณกำลังดวงตกหนัก อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพไม่ดี มีปัญหาเรื่องความรักสุขภาพไม่ดี คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยจะพ่ายแพ้ ฝันว่าทำไอศครีมกินเอง แปลว่าท่านจะมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีขึ้น ฝันเห็นเด็กกินไอศครีม ท่านจะมีชีวิตที่ยืนยาว ฝันเห็นตัวเองไปซื้อไอศครีมที่ร้านขายไอติม ให้ระวังศัตรูจ้องคิดร้าย ความลับจะถูกเปิดเผย ท่านจะได้รับข่าวไม่ดีเท่าไหร่ ฝันเห็นตัวเองกินไอศครีม ท่านจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ เลขนำโชค สองหก สองเก้า สองหก สองเก้า ค่ะ